รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันนี้เรียกพันธุ์อะไรนะ คือภูมิปัญญาของคนไทยอันล้ำลึก
สนับสนุนโดย นมไทยเดนมาร์ก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น
โอ้กรุงเทพเมืองฟ้า มอน สมเป็นนครมหาธานี สวยงามหนักหนายามราตรี พอแล้ว จำได้แค่นี้ คุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆนะฮะนั่งเรือไฟฟ้าของกทมแล้วมีความสุขมีความสุขจริงๆและตอนนี้เราลงจากเรือแล้วมาขึ้นที่ท่าเรือนครสวรรค์ไม่ใช่จังหวัดนครสวรรค์แต่เป็นท่าเรือนครสวรรค์ที่เราจะไปขึ้น เพื่อจะไปชมวิถีชีวิตของผู้คนที่ตลาดนางเลิ้งที่ตลาดนางเลิ้งมีอาหารอร่อยเป็นตลาดโบราณโบราณมีอะไรบ้างและจะอร่อยแค่ไหนตามผมมาครับ คุณผู้ชมครับปกติแล้วศาลกรมหลวงชุมพรนั้น เรานึกถึงจังหวัดชุมพร แต่วันนี้ร่องสราญจานสง่า มาศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรที่ตลาดนางเลิ้งสงสัยใช่ไหมครับว่า ทำไม ศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรจึงมาตั้งอยู่ที่ตลาดนางเลิ้งตอนนี้เราต้องไปค้นหาคำตอบกับผู้รู้และเป็นคนเก่าคนแก่ที่นี่นั่นก็คือคุณบ๊อบคุณบ๊อบสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณมากเลยที่ทำให้เราได้พบเห็นว่าศาลกรมหลวงชุมพรนั้นตั้งอยู่ที่ตลาดนางเลิ้งก็เลยอยากจะถามคุณบ๊อบว่าความเป็นมาของการนำเอา รูปหรืออนุสาวรีย์ของกรมหลวงชุมพรมาตั้งไว้ที่ตลาดนางเลิ้งมันมีความเป็นมาอย่างไรครับ
คือความเป็นมาเนี่ยมันเป็นมาตั้งนานแล้วนะครับประมาณ
โอ้
ตอนถ้าศาลจริงๆเนี่ยน่าจะเจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบปี
หมายถึงศาลเสด็จเสด็จพ่อเนี่ยแต่จริงๆศาลเราเนี่ยมีมาก่อนหน้านั้น
อ๋อ
เป็นศาลจีน
อ๋อ
แต่ จะมีอีกท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟัง
โอ้
แต่ผมจะเน้นว่าสถาปัตยกรรมที่เราออกแบบณขณะนี้เนี่ย
โอเค
เป็นยังไง
มีสถาปัตยกรรมใหม่ๆอะไรเกิดขึ้น โอ้โหสวยงามจริงๆครับเนี่ยคุณบ๊อบโอ้โหแล้ว
ครับ ครับ
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกแบบตัวอาคารสถานตรงนี้นั้นเนี่ยมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างครับ
ครับแล้วโชคดีมากครับที่ได้อาจารย์วินัยนะครับมาเป็นผู้ดูฮวงจุ้ยให้เรา
อ๋อเป็นผู้ดูฮวงจุ้ย
ครับครับคือท่านเป็นลูกลูกชายของท่านอาจารย์สง่าที่วิหารเซียนชลบุรีครับการออกแบบคือเหมือนภูเขาครับ
เอาเหรอฮะ
จะเด่นเป็นสง่ามั่นคง
อ๋อ
ดังภูผา
เด่นเป็นสง่ามั่นคงดั่งภูผา
ครับ การออกแบบเนี่ยเราจะผสมผสานระหว่างสมัยรห้านะครับกับศาลเจ้าจีนเก่าเรา คำว่าสมัยรห้าคือว่าเราจะสังเกตได้ว่าเราจะมีปูนปั้น
อืมอืม
นะครับเหมือนกับ ตามอาคารรอบๆตลาดนางเลิ้ง
โอเค
และในขณะเดียวกันเราก็จะจะมี หลังคาซึ่งเป็นหลังคาว่าวกระเบื้องว่าวนะครับ
อ๋อฮะ
แล้วก็หลังคาจีน หลังคาจีนผสมผสานร่วมกัน
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าดูจากบนหลังคาเนี่ยสันหลังคานั่นน่ะเขาเรียกว่าหน้าบันธาตุไม้ซึ่งเป็น
อ่า
ลักษณะของศาลเจ้าจีนเก่า ของเรา อันเก่าของเราก็คือธาตุไม้เพราะฉะนั้นเราก็ยังอนุรักษ์ ธาตุไม้ไว้เพื่อให้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราก็เลย
โอเค อ๋อ
ผสมผสานให้ตรงนี้เนี่ย เป็นวิหารทองคำ
อ๋อ โอ้โหสวยงามคุณบ๊อบ
ครับเห็นไหมครับอลาม
คือดูจาก คือดูจากข้างล่างแล้วมันเหมือนเล็กนิดเดียวแต่พอขึ้นมาข้างบนแล้วโอโถง
ครับ ครับ
แล้วบริเวณจุดไหนฮะที่เสด็จเตี่ยจะต้องมาประทับ
ครับอาจารย์เชิญมาดูทางด้านนี้ได้เลยครับ
อ๋อครับอ๋อ
ทางนี้คือตอนณขณะนี้ เสด็จเสด็จเตี่ยของเราเนี่ยทำพุทธาภิเษก เมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมา
ครับผม
แล้วรอดูฤกษ์ก็น่าจะประมาณ คือวันที่สองจะ
วัน
อัญเชิญท่าน
วันที่สองธันวาคม
ครับผมจะอัญเชิญท่านมาประทับที่นี่
ประทับที่ตรงจุดนี้เลยเหรอครับฮะ
จุดนี้เลยครับก็คือสถาปัตยกรรมเนี่ยจะทำเป็นเห็นไหมครับจะเป็นไทยๆเหมือนเหมือนวังเก่าของท่าน
เออ ถูกต้องเลย
นะครับโดยที่ลายฉลุลายไทยเราก็จะมีคำ
ลายฉลุลายไทย
คำขวัญที่ท่านท่านทำ
โอ้โหคำนี้
จะทำสิ่งไรควรทำจริง
ถูกต้องเลยคำนี้ทุกคนจำได้หมดเลยสมัยเรียนหนังสือก็จำสิ่งนี้
ครับ ครับ
จะทำสิ่งไรควรทำจริง
ของเราจะแบ่งออกเป็นสามห้อง ตรงนี้จะเป็นแท่นประทับของเจ้าพ่อกวนอู นะครับ แล้วก็ฉายสิงเยียะ และปุนเถากง บางสิ่งบางอย่างเรายังนำกลับมาจากศาลเดิม นะครับ อย่างเช่นมังกร
อ๋อ
นะครับ
จากศาลเดิม
ศาลเดิมเราก็เอามาตกแต่ง
อืม
นะครับ ห้องสุดท้ายจะเป็นห้องเจ้าแม่กวนอิมครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะดู สวยงามนะครับ ประดับประดาไปด้วยดอกไม้ ดอกบัวนะครับครับ
สรุปแล้ว ทั้งสามห้องนี้จะถูกตกแต่งพร้อมๆกันที่เสด็จเตี่ยจะมาประทับที่นี่
ใช่ครับอัญเชิญใช่วันที่สองครับ แล้ว
อ๋อ
หวังก็เดี๋ยวอาจารย์คงจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับรบกวนเชิญอาจารย์มา
ครับ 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 ครับคุณผู้ชมครับนั่นคือเป็นที่มาของ ศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรซึ่งคุณบ๊อบนั้นได้บอกที่มาแล้วบอกถึงการก่อสร้างซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้คนแถวตลาดนางเลิ้งนั้นยึดเหนี่ยว และมาเคารพบูชา และความสวยงามจะเกิดขึ้นเดี๋ยวเราไปหาผู้รู้อีกท่านหนึ่งตอนที่พระองค์มาประทับที่นี่แล้ว
ครับผม
ว่ามีความเป็นมาอย่างไรในรายละเอียดทำไมจากจังหวัดชุมพรมาอยู่ที่ตลาดนางเลิ้งวันนี้ต้องขอขอบคุณ คุณบ๊อบมากๆเลยครับขอบคุณครับคุณบ๊อบครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดี
คือเดิมทีเลยนะครับที่นี่ก็ไม่มีศาลเจ้า
เป็นความเลื่อมใสศรัทธา
ทุกๆคนเลยนะครับเข้าใจว่านี่คือความประสงค์ขององค์เสด็จเตี่ยท่าน
สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต
คุณวชิระสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลย
ครับผม
คือรายการเราเนี่ยเราสงสัยมากเลยว่าทำไมศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเนี่ยจึงได้มาประทับอยู่ตรงนี้ปกติแล้วเราต้องไปสักการะที่จังหวัดชุมพรเป็นมาได้อย่างไรครับ
อ๋อครับผมคือเดิมทีเลยนะครับที่นี่ก็ไม่มีศาลเจ้านะครับ
อ่า
ชาวจีนโบราณนะครับเขาจะทำพิธีการขอบคุณ เทพเจ้าทุกๆทุกๆปีนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็จะมี ด้านหลังศาลเจ้านะครับจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งครับ
ฮะ ฮะ
ชื่อเป็นบ้านของอาแปะเนี่ยยูแซ่อึ้ง ในบ้านท่านมีศาลเจ้าขนาดใหญ่
เออ
นะครับ ทุกคนผ่านไปผ่านมาก็เข้าใจว่านี่เป็นศาลเจ้าของตลาดนะครับ
อ๋อแต่นั่นเป็นของส่วนตัวท่าน
เป็นของส่วนตัวครับแล้ว
อ๋อ
ท่านก็อัญเชิญกระถางธูป
เออ
ออกมาให้ชาวบ้านเนี่ยทำพิธีไหว้ขอบคุณเทพเจ้าทุกๆปี ขอบคุณเทพเจ้าทำให้เขาค้าขายดีเจริญรุ่งเรืองอะไรครับแล้วก็มีการขอพรต่อๆไปเรื่อยๆทำไมถึงมีเสด็จพ่อกรมหลวงอยู่ที่นี่นะครับ
อืม เสด็จพ่อ อ่าฮะ
อันเนื่องมาจากว่าแต่เดิมนั้นนะครับด้านฝั่ง ตรงคลองผดุงกรุงเกษมนะครับตรงบริเวณวังของท่านเนี่ยครับ
ฮะ
จะมีศาลศาลเจ้าปึงเถากงอยู่
อ๋อ
นะครับแล้วก็มีจุดสักการะเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรตรงนั้นด้วย
อ๋อเหรอฮะ
คนที่อาศัยอยู่แถบนี้ครับนอกจากไหว้เจ้าที่นี่แล้ว ก็เดินทางไปกราบไหว้ท่านที่นั่นด้วย
อืม
แต่ภายหลังเมื่อมีการปรับปรุงพื้นที่นะครับบริเวณเหล่านั้นศาลเจ้าก็หายไปนะครับ
อืมอืม
มีเป็นปั๊มน้ำมันเกิดขึ้น
อ๋อ
มีการอัญเชิญศาลเจ้าตรงนั้นเนี่ยครับเข้าไปอยู่ในวังชัยยาคือฝั่งตรงข้ามเสร็จแล้วในระหว่างที่มีการเคลื่อนย้ายครับด้วยความที่เราไปกราบที่ชาวจีนโบราณก็ไปกราบไหว้ตรงนั้นบ่อย
มา อ๋อเหรอ
ก็ไปอัญเชิญผงธูป จากศาลเจ้าเดิมนั้นมา
อืม
อัญเชิญมาไว้ที่นี่
อ๋อ
นะครับ ก็ทำให้ทุกคนก็เลยที่ต้องการจะกราบไหว้เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเนี่ยก็มากราบไหว้ที่นี่กัน
ก็มารวมกันที่นี่เลย
ใช่ครับผมครับ
นะฮะ
แต่เดิมทีเลยนะครับด้วยขนาดของของศาลของเรานะครับประมาณเจ็ดคูณหกเนี่ยครับ
ครับ
บันไดทางขึ้นสองข้างเหมือนกันลักษณะแบบนี้นะครับ
อืม
แต่ทางขึ้นมันจะมีความยากลำบากกว่าเล็กน้อยทำให้ผู้สูงวัยต่างๆการขึ้น
อืมอืม
มันลำบาก
ใช่
นะครับคณะกรรมการศาลเจ้าเนี่ยเขาก็พยายามจะทำการบูรณะหลายครั้งนะครับ ประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาเขาพยายามจะทำเรื่องในการขอบูรณะนะครับ
ครับ
ก็ติดขัดปัญหาต่างๆมาโดยตลอด
อืม
ณเวลานี้ครับทุกคนทุกๆคนเลยนะครับก็เข้าใจว่านี่คือความประสงค์ขององค์เสด็จเตี่ยท่าน
อ๋อ
ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นไปหมดนะครับไม่ว่าจะมี ทางสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์สำนักงานเขตทุกคนให้ความสะดวกหมด
อืม
นะครับแม้กระทั่ง ผู้รู้หรือผู้มีความสามารถ ต่างๆเข้ามาช่วยนะครับ ไม่ว่าเป็นอาจารย์วินัยนะครับอาจารย์กนกพันธ์อุ้ยหลายๆท่านครับที่เข้ามาช่วยเหลือเรานะครับ
ครับ
ครับผมทำให้ทำให้ศาลสวยสดงดงามแล้วก็สมพระเกียร้ติพระองค์แบบนี้นะครับ
โอ ครับ
องค์กลางครับองค์ประธานนะครับก็คือเทพเจ้าเจ้าพ่อกวนอูนะครับ
อืม อืม
ท่านก็เป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์แหละนะครับ
ครับ
ส่วนองค์นี้นะครับชื่อปึงเถากงนะครับท่านเป็นเทพเจ้าที่คุ้มครองปกปักรักษาคนในชุมชน
อืม
นะครับส่วนองค์สุดท้ายครับท่านฉายชิงเอี้ยะนะครับก็คือเทพเจ้าแห่งโชคนะครับ
อ๋อ
ครับ ครับ
อันนี้คือ
เจ้าแม่กวนอิมครับ
โอ้ต้องมีไม่มีไม่ได้
ครับอันนี้เพราะท่านถือว่าเป็นเทพเจ้าผู้ประทานพรนะครับ
ถูกถูก
ทุกสิ่งที่ที่ไม่ว่าเราอธิษฐานใดๆก็แล้วแต่ก็ขอพรพระองค์ว่าขอให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ
อ๋อคุณวชิระครับถ้าเผื่อประชาชนที่เคารพรักนับถือเสด็จพ่อเนี่ยแล้วต้องการมาสักการะบูชาเนี่ยจะให้อยู่เฉพาะข้างล่างหรือขึ้นมาข้างบน
ครับ อ๋อทุกๆคนสามารถขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าเราก็จะมีกฎระเบียบข้อบังคับในการใช้นะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็คือเรื่องของการแต่งกายสุภาพ
โอเค
รักษาความสะอาดอะไรทำนองนี้นะครับ
แล้วทุกคนก็เคารพนับถือสักการะมาโดยตลอดนะฮะเป็นความเลื่อมใสศรัทธานะครับ ศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนั้นผมมั่นใจนะฮะว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของผู้คนที่มีความเลื่อมใสศรัทธา สิ่งเหล่านี้ถ้าเราจะว่าไปแล้วนั้นเนี่ยจับต้องไม่ได้แต่อยู่ที่จิตใจของคนเมื่อคนนั้นเคารพ ศรัทธาสิ่งใดแล้วเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเองคนเหล่านั้นก็จะได้รับผลตอบแทนไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีกับคณะกรรมการและชาวตลาดนางเลิ้งที่มีสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจอยู่และผมมั่นใจว่าไม่ใช่เฉพาะคนแถบนี้แต่คนข้างนอกพอรู้เข้าก็จะมากราบไหว้และสักการะ เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรของเราวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวชิระมากๆเลยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ
ที่มาของคำว่านางเลิ้งครับชุมชนนี้เดิมชื่อว่าอีเลิ้ง
โอ้โหมีคนดังทั้งนั้นเลยมาอยู่ คุณผู้ชมครับครั้งแรกอีกแล้วที่กินกระเพาะเป็ด
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตรามรกต เอ็น เอส แอล Food ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น
คุณผู้ชมครับสอรุ่งโรจน์เป็นอีกหนึ่งร้านที่มีความเก่าแก่และมีของอร่อยๆอยู่ที่ตลาดนางเลิ้งตอนนี้ผมยืนอยู่กับเจ้าของร้านไม่รู้จะเป็น generation ที่เท่าไหร่คุณจุมงคลคุณจุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณจุเป็น รุ่นที่เท่าไหร่เนี่ย
รุ่นที่สองนะครับ
รุ่นที่สอง
เจนสองนะฮะ
ก็ตั้งแต่ซินบอกหนึ่งเก้าหกสามตอนนี้มันสองศูนย์สองหนึ่งก็ถือว่านานมาก อะไรคือจุดเด่นของสอรุ่งโรจน์
สุงโรจน์เดิมมันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ธรรมดา
ธรรมดาแต่ว่าสลังมีการพัฒนาตามยุคสมัยแล้วก็ ตามพฤติกรรมผู้บริโภคครับที่ว่ากระแส
เออ
health conscious มันมา
เออยังไง
เราเรายืนยันกับการขายเป็ดต่อไปไม่ได้เราก็ต้องปรับมีการปรับตัวเราควรจะปรับตัวเองให้เกาะที่สถานการณ์บังคับให้เราปรับถึงเวลาเราจะปรับไม่ได้
ว้าวโอ้
เพราะสิ่งนั้นมันคือเราเปลี่ยนจาก mindset ทั้งหมดเลยนะครับ
เออเออ
จากร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็นร้านอาหารจีนสไตล์ฟิวชั่น
เดี๋ยวคุณจุ๊พาผมเข้าไปชิมหน่อยครับอยากจะชิม
ครับ เชิญได้เลยครับอาจารย์ครับ
เชิญครับ เราต้องเปลี่ยนแนวความคิดหรือ mindset
เชิญครับอาจารย์ครับ
โอ้โหนี่ โอ้แบบ ออกแบบแบบเก่าแก่มากๆเลยแล้วมีภาพน่าสนใจ หุ้ยนี่เป็นภาพบ้านใครครับ
อันนี้อยู่ในวังนางเลิ้งนะครับปัจจุบันอยู่ในพาณิชย์พระนครอันนี้เป็นบ้านของเจ้านายพระองค์หนึ่งที่อยู่ในนางเลิ้งคือกรมหลวงชุมพรเกียรติอุดมศักดิ์
เอ้าเป็นบ้านเสด็จเตี่ยเหรอฮะเนี่ย
ใช่ครับผมเอ่อท่านเป็นหมอรักษาคนนางเลิ้งเราเรียกท่านว่า
เลยเรียกว่าเรือนหมอพร
ใช่ครับเมื่อก่อนคนสมัยก่อนเรียกคลินิกว่าเรือนหมอ
อ๋อ
ก็เรียกท่านว่าเรือนหมอพรนะ
ปัจจุบันบ้านหลังนี้ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับอายุร้อยกว่าปีอยู่ในพาณิชย์พระนครหน้าคณะบริหารธุรกิจครับนี่คือภาพถ่ายจริง
อ๋อ เหรอฮะโอ้โห
ถ่ายมาแล้วมาเพ้นฮะ
ตายไม่รู้มาก่อนเลยนะฮะ
อืม
อุ้ยนั่นภาพนี้บอกว่าเป็นโอ่งอีเลิงคืออะไรอ่ะ
ที่มาของคำว่านางเลิ้งครับชุมชนนี้เดิมชื่อว่าอีเลิ้งไม่ได้ชื่อว่านางเลิ้ง
เอา
เมื่อก่อนชุมชนนี้ขายโอ่ง
อีหลงอีอีมันก็เลยหยาบคายก็เลยเปลี่ยนเป็นนางเลิ้ง
เจ้าพลปอเปลี่ยนในยุคปฏิวัติวัฒนธรรม
โอ้โห จริงๆแล้วคำว่าอีนี่มันเป็นภาษาไทยแท้
อีเลิ้งเนี่ยเป็นภาษาเป็นหมายถึงเครื่องปั้นดินเผาชาวมอญ
ถูกไหม
ไม่ว่าจะเป็น กระถางอีเลิ้งหรือว่าชามอีเลิ้ง
แสดงว่าแถวนี้มีคนปั้นดินเผาชาวมอญอยู่
มีชาวมอญ พายเรือมาขายที่ริมคลองครับไม่ได้มาไม่ได้อยู่แถวนี้ครับ
อ๋อ
พายเรือมาขายโอ่ง
อันนี้แรกๆประมาณปีพศเท่าไหร่พอจะจำได้ไหมคุณจุ
เอ่อสมัยรห้าครับ
สมัยรห้า
สองพันสี่ร้อย
แล้ว
สามสิบกว่าครับ
แล้วภาพนี้กับภาพนี้ห่างกันหนึ่งร้อยปี
ประมาณร้อยปีครับ
แล้วนี่เป็นโอ้อะไรกันนักกันหนาเนี่ย
อันนี้เป็น วี ไอ พี ของร้านครับ
วี ไอ พี ของร้านโอ้โหมีคนดังทั้งนั้นเลยมาอยู่ตรงนี้อันนี้วัดสุนทรธรรมทาน
เป็นวัดประจำชุมชนคือวัดแคนางเลิ้งฮะ
ชื่ออีกชื่อหนึ่งวัดแคนางเลิ้งพอพูดถึงแคนางเลิ้งเรามีความรู้สึกเราคิดถึงมิตรชัยบัญชา
แคนางเลิ้ง อ่าแล้วก็พาไปดูวิชบัญชาเลยครับ
เอ้าอยู่ตรงรูปนั้น
นะครับเป็นชาวนางเลิ้งครับ
เออแต่จริงๆแล้วก็เป็นคนเพชรบุรี
ใช่แต่มาโตนางเลิ้ง
แต่เขามาโตที่นี่ แสดงว่าอาคารเก่าก็คืออาคารปัจจุบันนี้
ทาง ใช่อายุร้อยกว่าปีครับอาคารปัจจุบันอายุร้อยกว่าปีหมดครับ
โอ้นี่อันนี้คืออดีตสัญญาเช่า อาคารในตลาดนางเลิ้งมีอยู่สามภาษาโอ้โหเก่าแก่มากๆ แล้วอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากคือป้ายสัญลักษณ์เชลชวนชิมใครที่เป็นยุค sixty นะจะรู้ว่าเชลชวนชิมนั้นดังระเบิดระเบ้อโดยหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์เป็นคนออกใบประกาศให้สำหรับร้านที่ท่านไปชิมแล้วมันอร่อยอร่อย คุณจูครับถ้ามาร้านสอรุ่งโรจน์นางเลิ้งตลาดนางเลิ้งแล้วถ้าไม่ได้สั่งเมนูอะไรแสดงว่ามาไม่ถึงมีเมนูอะไรบ้าง
อันนี้เป็นเมนูแรกของเราเลยครับคือเป็ดพะโล้
คือ คือเป็ดพะโล้
ครับผมส่วนนี้เป็นเมนูที่มีที่เดียวในเมืองไทยฮะเป็น signature ของนี่เลยคือกระเพาะเป็ด คนทั่วไปจะไม่ทราบว่าเป็ดมีกระเพาะ
เออ
แต่เอากระเพาะเป็ดมาผัดพริกไทยดำ
ผมเดาดูว่าเป็นไส้เป็ด
อ๋อไส้เป็ดจะใสๆขาวๆไส้แก้วอันนี้ไม่ใช่กระเพาะ
แต่นี่เป็นกระเพาะเป็ด
และไส้จะยาวๆอันนี้มันเป็นท่อๆครับ
โอ้เคยได้ยินแต่กระเพาะปลา
มาที่นี่
อ้าวเป็ดพะโล้ที่ตลาดไหนมีขายหมดเลยสอรุ่งโรจน์ต่างกับคนอื่นยังไง
ต่างคือความหอม เรา
ทำไมหอม
เราเราคอนเซ็ปต์นี้นะฮะว่า กลิ่นมาก่อนรส
กลิ่นอ่ะถูกต้อง
กลิ่นมาก่อนรสหัน
คือ
ก่อนที่จะชิมได้มันต้องกลิ่นมาก่อนถ้ากลิ่นมันหอมปุ๊บมันจะนำให้รู้สึกว่ารสชาติมันจะมาเอง
ถูกต้อง แสดงว่าคุณต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะทำให้คนกินอาหารร้านคุณแล้วกลิ่นมันออกมาก่อนที่จะได้ชิมรส
ใช่ครับวิธีการคือเอาเครื่องพะโล้มาคั่วมันหอมไงฮะ ขึ้นชื่อเราจะมีขาห่านอาหารเหลาในราคาร้านก๋วยเตี๋ยว
ว้าว
ก็คือเราขายแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่อคู่
ถูกมาก
ซึ่งซึ่งเราก็จะขายประมาณห้าร้อยกว่า
โอ้นี่เรากำลังเดินชมบริเวณบรรยากาศในร้านสอรุ่งโรจน์ครับคุณผู้ชม มาที่กระเพาะเป็ดกระเพาะเป็ดว่าจริงๆแล้วมันใหญ่แค่ไหนยังไงลอง
ไม่เยอะไม่ใหญ่ตัวนึงมีแค่นิดเดียวครับผม
โอ้โหนี่แสดงว่าหลายตัวนะเนี่ย
ก็หลายตัวอยู่ครับ
มันเลยต้องราคาพอสมควร
ไม่แพงเพราะว่าเนื่องจากว่ามีร้านเดียวในเมืองไทยเราเลยการ
จริงเหรอ
supply เรามีเราเลยหาง่ายแต่ถ้ามีคู่แข่งอาจจะอนาคตอาจจะหายากขึ้น
คุณ <laughs> ตอนนี้ผมจะขออนุญาตชิมนิดนึง
เชิญนะครับอาจารย์แต่เขาเป็ดต้องไม่จิ้มนะครับจิ้มมันจะไม่หอมต้องทานเลยครับ มันจะไม่เหนียวมันจะนุ่ม
คุณบอกว่ากลิ่นมาก่อน
อ่าดมได้เลยครับกินมาก่อนฮะ ธรรมชาติมนุษย์ครับของที่เข้าปากจมูกต้องทำงานก่อนลิ้นเสมอ
คุณผู้ชมครับครั้งแรกอีกแล้วที่กินกระเพาะเป็ดแบบ เป็นๆแบบนี้ไม่ใช่เป็นๆนะแบบกระเพาะเป็ดล้วนๆนะฮะ ถามว่า มันเหมือนกระเพาะหมูไหม ไม่เหมือน ถามว่ามันเหมือนกระเพาะไก่หรือกระเพาะสัตว์อย่างอื่นไหมไม่เหมือน แล้วการที่เขาเอามาปรุงใส่เครื่องเทศโดยเฉพาะพริกไทย
พริกไทยดำ
พริกไทยดำด้วย <coughs> กลมกลืนอร่อยนะฮะ แล้วคุณจูบอกว่าอย่าเพิ่งจิ้ม
นะฮะถ้า
ให้กินสดๆก่อนแล้วจึงจะรู้
ถ้าเพราะ คือถ้าจิ้มเนี่ยน้ำส้มจะตัดพริกไทยดำหายไปเลย
ถูกต้อง
ต้องไม่จิ้ม
ผมพยายามบอกคุณผู้ชมหลายครั้งแล้วนะครับว่าการกินอาหารอะไรที่คุณไม่เคยกิน แล้วมันมีน้ำจิ้มอยู่คุณอย่าเพิ่งจิ้มคุณกินสดๆก่อนแล้วพอรู้รสแล้วถึงมาจิ้มแล้วรสชาติจะต่างกัน อันหนึ่งที่ผมไม่อยากให้จิ้มเพราะอย่าไปซ้ำเติมโซเดียมที่เข้าสู่ร่างกาย อย่าจิ้มกันเยอะนะครับอ่ะ
ส่วนอันนี้คู่กันได้นี่จิ้มได้เพราะผมว่ามันจะเค็มต้องเอาเปรี้ยวมาตัดเค็ม
นั่น อืม อ๋อเปรี้ยวมาตัดเค็มผมจะลองดูถ้าผมไม่จิ้มจะเกิดอะไรขึ้นก่อน
อ่า จะเค็มเค็มหน่อย
ถ้าผมจะมากินสอรุ่งโรจน์นะฮะ
อืม
ผมจะไม่จิ้มเลย
อืมแต่ว่าอาจารย์ทานเค็มพอสมควร
เนี่ยผมกลืนแล้ว
อ๋อ
รสของความเป็นเป็ดเนี่ย มันออกมาละมุนน่ะรสของความเป็นเป็ดมันออกมาแบบ คือคือพะโล้เป็ดจริงๆ แต่ถ้าผมจิ้มอ่ะผมลองอีกคำหนึ่งถ้าผมจิ้ม
อืม ครับ
ผมเป็นคนไม่ชอบน้ำส้มสายชู
อืม
น้ำส้มสายชูมันไปกลบ
ใช่ครับ
ความหอมของเป็ด
อันนี้มันถูกตัดไป
ความเป็นอรรถรสของเป็ดโดยสิ้นเชิง
อืม
ผมเลยไม่จิ้ม
อืม
อันที่หนึ่งอันที่สองที่ผมขอตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่ชอบกลิ่นของน้ำส้มสายชู และจริงๆแล้วความเปรี้ยวของน้ำส้มสายชูมันไปตัดความเค็มได้ในแง่รสชาติ
อืมอืม
แต่ไม่สามารถจะไปชะล้างเอาโซเดียม
ใช่ครับ
ที่อยู่ในเป็ดออกไปได้เลยเพราะฉะนั้นการกินอาหารเพื่อให้ได้อรรถรสอย่าไปจิ้มน้ำจิ้มเยอะ
อืม
นะครับอร่อยมากครับคุณจุครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
โอ้วันนี้สุดยอดมากๆขอบคุณที่อนุรักษ์อาหารไทยขอบคุณที่อนุรักษ์ความเป็นไทย
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณที่เป็นตัวแทนของคนนางเลิ้ง
ครับผม
ขอบคุณที่คุณเอาความเป็นนางเลิ้งมาไว้อยู่ในร้านคุณขอให้คุณจุจงมีความเจริญรุ่งเรือง
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
และเป็นสิริมงคลตลอดไปขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดยน้ำมันผสมตาเอเมอรัล